ขอโอกาสนี้ นำเรื่องสัตว์โลก กับจตุราริยสัจ ที่พระพุทธเจ้าทรงรำพึงถึงหมู่สัตว์ เพราะว่าเหตุใดเราสัตว์ทั้งหลาย จึงหลงยึดมั่นพอใจในผัสสะทั้งหลาย จึงทำให้เพลิดเพลิน หลงอยู่ในภพทั้งหลาย มีอวิชชาปิดบังดวงปัญญาไว้ พระพุทธเจ้า ทรงชี้ทางออกจากภพไว้ว่า ให้ละ ภวตัณหา และ วิภวตัณหาเสียให้ได้ จึงจะออกจากภพได้ ผู้นั้น จะเป็นผู้ดับสนิทแล้ว ซึ่งอุปทาน และเป็นผู้ดับเย็นสนิท เพราะความสิ้นไปแห่งตัณหา ไม่มีความยึดมั่น เป็นผู้ชนะแล้วซึ่งสงคราม และเป็นผู้เข้าถึง พระนิพพาน ชุดห้าเล่มจากพระโอษฐ์ เล่มที่สองหน้าที่สาม อริยสัจจากพระโอษฐ์ เรื่อง สัตว์โลกกับจตุราริยสัจ เมื่อตรัสรู้แล้ว ทรงรำพึงถึงหมู่สัตว์ สัตว์โลกนี้เกิดความเดือดร้อนแล้ว มีผัสสะบังหน้า ย่อมกล่าวซึ่งโลก คือความเสียดแทงนั้นโดยความเป็นตัวเป็นตน เขาสำคัญสิ่งใด โดยความเป็นประการใด แต่สิ่งนั้น ย่อมเป็นไปตาม ความเป็นจริงโดยประการอื่นจากที่เขาสำคัญนั้น หนึ่ง คำว่ามีผัสสะบังหน้า หมายความว่า เมื่อเขาถูกต้องผัสสะใด จิตทั้งหมดของเขา ยึดมั่น อยู่ในผัสสะนั้น จนไม่มองเห็นสิ่งอื่น แม้จะใหญ่โตมากมายเพียงใด ทำนอง เดียวกับเส้นผมบังภูเขา เขาหลงไหลยึดมั่นแต่ใน อัสสาทะของผัสสะนั้นจนไม่มองเห็นสิ่งอื่น อย่างนี้เรียกว่า มีผัสสะบังหน้า คือบังลูกตาของเขา ให้เห็นสิ่งต่างๆ ผิดไปจากตามที่เป็นจริง สัตว์โลกติดข้องอยู่ในภพ ถูกภพบังหน้าแล้ว มีภพโดยความเป็นอย่างอื่น จากที่มันเป็นอยู่จริง จึงได้เพลิดเพลิน ยิ่งนักในภพนั้น เขาเพลิดเพลินยิ่งนักในสิ่งใด สิ่งนั้นก็เป็นภัย ที่เขาไม่รู้จัก เขาย่อมกลัวต่อสิ่งใดสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ พรหมจรรย์นี้อันบุคคลย่อมประพฤติ ก็เพื่อการละ ขาดซึ่งภพ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใด กล่าวว่าความหลุดพ้นจากภพว่ามีได้เพราะภพ เรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์ทั้งปวงนั้นมิใช่ผู้หลุดพ้นจากภพ ถึงแม้สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใด กล่าวความออกไป ได้จากภพ ว่ามีได้ เพราะวิภพ เรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์ทั้งปวงนั้น ก็ยังสลัดภพออกไปไม่ได้ ก็ทุกข์นี้มีขึ้น เพราะอาศัยอุปธิทั้งปวง เพราะความสิ้นไปแห่งอุปทานทั้งปวง ความเกิดขึ้นแห่งทุกข์จึงไม่มี ท่านจงดูโลกนี้เถิด จะเห็นว่าสัตว์ทั้งหลายอนาวิชชาหนาแน่นบังตาแล้ว และว่าสัตว์ผู้ยินดีในภพ อันเป็นแล้วนั้น ย่อมไม่เป็นผู้หลุดพ้นไปจากภพได้ ก็ภพทั้งหลายเหล่าหนึ่งเหล่าใด อันเป็นไปในที่ หรือในเวลาทั้งปวง เพื่อความมีแห่งประโยชน์โดยประการทั้งปวง ภพทั้งหลายทั้งหมดนั้น ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา หนึ่ง คำว่าวิภพ ในที่นี้ตรงกันข้ามกับคำว่าภพ คือ ไม่มีภพตามอำนาจของนัตถิกะทิฏฐิ หรืออุเฉททิฏฐิ โดยตรง คือไม่เป็นไปตามกฎของอิทัปปัจจยตา ดังนั้น แม้เขาจะรู้สึกว่าไม่มีอะไร มันก็มีความไม่มีอะไรนั้นนั่นเอง ตั้งอยู่ในฐานะเป็นภพชนิดที่เรียกว่าวิภพ เป็นที่ตั้งแห่งวิภวตัณหา สอง คำว่าในที่หรือในเวลาทั้งปวง ตลอดถึงคำว่าเพื่อความมีแห่งประโยชน์ โดยประการทั้งปวง เป็นคุณบท แห่งค่าอันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นของภพ ความมีความเป็น อย่างไรก็ตาม ย่อมเนื่องด้วยเวลาที่พอเหมาะ เนื้อที่ที่พอดี ประโยชน์ที่น่ารัก มันจึงจะเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือ หรือยั่วยวนให้ยึดถือ ดังนั้น ภพชนิดไหน ก็ตาม ย่อมเนื่องอยู่ด้วยสิ่งทั้งสามนี้ แต่แล้วในที่สุด มันก็เป็นเพียงสิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวน เป็นธรรมดา ดังที่กล่าวแล้วในพุทธอุทาน เมื่อบุคคลเห็นอยู่ซึ่งข้อนั้น ด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้อยู่ เขาย่อมละภวตัณหาได้ และไม่เพลิดเพลิน วิภวตัณหาด้วย ความดับความสำรอกไม่เหลือแห่งภพทั้งหลาย เพราะความสิ้นไปแห่งตัณหา โดยประการทั้งปวง นั่นคือนิพพาน ภพใหม่ย่อมไม่มีแก่ภิกษุนั้น ผู้ดับเย็นสนิทแล้ว เพราะไม่มีความยึดมั่น ภิกษุนั้นเป็นผู้ครอบงำมารได้แล้ว ชนะสงครามแล้ว ก้าวล่วงภพทั้งหลายทั้งปวงได้แล้ว เป็นผู้คงที่คือไม่เปลี่ยนแปลงอีกต่อไป ดังนี้แล